สวัสดีครับพวกผมทีมลูกเจ้าพ่อเมศักดิ์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับผมนายธีรนัยธรรมสังวาน
ครับผมนายณัฐพงศ์ ศิริเม
ผมนายเจษฎา ฟ้าสว่างครับ
สวัสดีครับอาจารย์พงศกรที่ชอบครับอาจารย์ประจำทีมครับ
หุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ไปด้านขวา หนึ่ง เมตร และเดินหน้า สอง เมตร ต่อไปจะเป็นการสาธิตการยิง ระยะห่างหุ่นยนต์ถึงจุดศูนย์กลางพอร์ต สอง เมตร ต่อไปเป็นการสาธิตการยิง ระยะห่างจากหุ่นยนต์ถึงจุดศูนย์กลางของพอร์ต สี่ เมตร พอร์ตสูง แปดสิบ เซนติเมตร